สวัสดีค่ะ พบกันกับการเล่าเรื่องผ่านไพ่ random นะคะ วันนี้เป็นคลิป random ค่ะ ก็คือการอ่านหน้าไพ่โดยรวม เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็สำหรับใครที่รับชมกันครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะยังไม่คุ้นกัน ก็ค่อยๆฟังไปก่อนนะคะ เรื่องใดที่มันดูโอเวอร์นะคะ หลุดโลกนอกโลกจักรวาลไซไฟก็ฟังเป็นเรื่องราวความบันเทิง เมาส์มอยผ่านเพื่อนคนนี้นะคะ ถือซะว่าเราเป็นเพื่อนกันเนาะ เป็นกฎแรงดึงดูดที่เราได้มาพบมาเจอกัน สำหรับใครที่ติดตามเดิมและติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ 1,000 คนแรกเราก็จะเติบโตตื่นรู้พัฒนาไปด้วยกันตลอดไปเลยนะคะ ตลอดที่ผู้อ่านจะได้ทำไหวกันละกันนะคะ <laughs> ก็สำหรับใครที่เข้ามาฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่พลังงานก่อน ขอดูพลังงานคนที่เข้ามาในคลิปในวันนี้ก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะทางช่องเราก็เริ่มต้นกันมาที่ 1,000 คนอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีโฆษณาเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่คุ้นชิน คุ้นหูคุ้นตานะคะ ก็อาจจะตกใจกันบ้างนะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้กดข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นค่าครูค่ากำลังใจค่าพลังงานนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านนะคะ ก็ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงการสนับสนุนทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นสมาชิก Super Thanks การโอนค่าขนมหรือการทักเข้ามา healing กันส่วนตัว นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เข้ามาในคลิปนี้สิคะ คุณเป็นใครกัน คุณมีพลังงานอยากจะพูด อยากจะทำความรู้จักกับผู้อ่านอย่างไรบ้างนะคะ Angel of Love พลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งนางฟ้า หรือว่านางฟ้าแห่งความรักนั่นเอง คุณมีพลังงานเลข4ความมั่นคง มีความมั่นคง วางรากฐานจิตใจมาได้อย่างดี ชอบช่วยเหลือคน มีพลังงานความรักอะความรักผู้คน ความรักความเมตตานะคะ คุณเชื่อถือเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ 9 10 11 12 13 13 อยู่ในพลังงานของ เลข 3 ได้ด้วย เลข 1 ได้ด้วย การเริ่มต้นใหม่ การพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวตน เพื่อให้มั่นคงมากขึ้นนะคะ พลังงานอะไรอีก 48 12 ก็คือวางใจสมดุล เริ่มต้นที่จะวางใจมากขึ้น เริ่มต้นที่จะสมดุลมากขึ้น นะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ เป็นพลังงานเลข 8 คือเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ คำศัพท์หน้าไพ่ก็คือ Angel of Balance เป็นนางฟ้าแห่งความสมดุล คุณมีความรัก มีพลังงานความรัก ความสว่าง พลังงานความสมดุลมั่นคง มายังไงอีก ยังไงอีก 36 การพัฒนา การเห็นอกเห็นใจตัวเอง การ self love นะคะ self love 3 เลข 6 คือพลังงานเห็นอกเห็นใจตนเอง รู้ปัญหาความทุกข์ของตนเองแล้วนั่นก็คืออริยสัจ4หรือว่า self love นั่นเอง นะคะ รวมกันเป็นพลังงานเลข 9 พลังงานของการที่ต่อสู้อดทนมาจนมันใกล้จะจบปัญหาหมดละ คุณ clean คุณเคลียร์อะไรมาได้เยอะได้แยะแล้วล่ะนะคะ และไพ่คำศัพท์ก็คือ second chakra จักราที่ 2 Archangel อัครทูตสวรรค์ของคุณคือ Ariel อัครทูตสวรรค์ Archangel Ariel อัครทูตสวรรค์ชื่อว่า Ariel นะคะ ผู้ที่ดูแลจักระที่ 2 อยู่ เป็นพลังงานจักระที่ 2 ขึ้นมา คุณอาจจะติดขัดเรื่องของปัญหาจักระที่ 2เคยเป็นซึมเศร้า เคยด้อยค่าตัวเอง เคยไม่รักตัวเอง เคยไม่เห็นค่าตัวเอง จนคุณแก้ไขมาได้ นะคะ จักระที่ 2 ไม่ได้ถูกบล็อกแล้ว ก็คือกลับมาเห็นใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ อาจจะเคยมีฮอร์โมนแปรปรวน อารมณ์แปรปรวน ปวดท้องประจำเดือน หรือมีโรคภัยเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องน้อย เกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์อะไรทำนองนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ถ้าไม่ตรงไม่ต้องเก็บไปเป็นพลังงานตกอกตกใจนะคะ มันอ่านตามพลังงานหน้าไพ่อ่านตาม ความหมายของจักระที่2นะคะ แต่ถ้าใครที่แก้แล้วปลดล็อกแล้วนะคะ คุณก็จะแบบคลีนเคลียร์พลังงานการปวดท้อง เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ไม่อารมณ์แปรปรวนนะคะ อารมณ์สดใสกระฉับกระเฉงมากขึ้น นะคะ รวมไปถึงเรื่องของ อะไรที่พูดเมื่อสักครู่ อารมณ์ซึมเศร้าหรือด้อยค่าตนเองก็จะหมดไป ก็จะพัฒนาดีขึ้นนะคะ อันนี้พลังงานนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวกันบ้าง เรื่องราววันนี้เราจะใช้สำรับทาโร่อันใหญ่นี้นะคะ ขออนุญาตตัวตนของคุณพลังงานจิตวิญญาณ Higher Self ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเบื้องบนของทุกๆท่านรวมไปถึงของผู้อ่านด้วยค่ะ ดูซิว่า เรื่องราวจะเล่าอะไร อัศวินถือถ้วย ความสุขสมหวัง ใครจะแต่งงานได้แต่งงานนะคะ ใครจะถูกขอแต่งงาน ใครจะไปขอแต่งงานใครก็อาจจะได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือแนวโน้มการแต่งงานอะไร ก็จะเป็นเรื่องของความสุขใจ สุขสมหวัง ความยินดีในใจ feel เหมือนได้แต่งงาน feel เหมือนความยินดีความสุขสมหวังในแนวแบบเหมือนแต่งงานอะประมาณนั้นนะคะ ราชาถือไม้เท้า ถ้าอยากจะสื่อสารประมาณว่าความเข้มแข็ง ในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ได้เจริญเติบโตขึ้นมา จากความสุข ความสมหวัง ความรู้สึกดี ความที่แบบในจิตใจของคุณพลังงานดีขึ้น สมดุล สมบูรณ์ขึ้น สมดุลขึ้นนะคะ คือสมบูรณ์อะ สมบูรณ์ขึ้น จากที่เคยอ่อนแอ หรือรู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์อะไร มันก็สมบูรณ์ขึ้นมา นะคะอะไรที่รู้สึกมันทุกข์มากเหลือเกินความสุขก็มาแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งไม่เคยสุขได้เยอะเลยหรือแบบสุขก็สุขไปเลยพอทุกข์ขึ้นมาก็เจ็บปวดหนักมันไม่สมดุลตอนนี้คุณก็สมดุลมากขึ้นนะคะเหมือนคิงไม้เท้าราชาไม้เท้า เป็นพลังงานสมดุลและพลังงานแบบรักตัวเองได้จนเข้าใจตัวเองมากขึ้นมีความสมหวังสุขสมหวังในใจตัวเองนะคะกายภาพข้างนอกคุณแบบก็ปล่อยวางไปได้เยอะคุณมองเหตุการณ์ทางโลกอะไรได้ดีขึ้นเยอะนะเข้าใจตัวเองเข้าใจทางโลกเหมือนเห็นอะไรเกิดทางโลกจะกลับเข้ามา สำรวจในจิตใจตัวเองได้ก่อนถือว่าทำได้ดีถือว่าแบบตื่นรู้ได้ดีขึ้นนะคะ The Emperor ความเป็น lead ความเป็นผู้นำความเป็นหัวหน้า นะคะ คุณต้องใช้กายภาพของคุณอัตตาตัวตนของคุณเนี่ยในการใช้ชีวิตเป็นหัวหน้าคนหัวหน้าครอบครัวหรืออาจจะเป็นหัวหน้าชีวิตตัวเองกลับมาดูแลตัวเองนะคะดูแลสนใจชีวิตตัวเอง หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเรื่องของกิเลสตัวตนอีโก้ของคุณในด้านของการเป็นมนุษย์นะคุณใช้ในเรื่องของการปกครองคนเพราะ King ไม้เท้ากับ The Emperor ความหมายก็คือซ้อนกันอยู่ในเรื่องของความเป็นผู้นำความเป็นราชาและความเป็นจักรพรรดิก็คือพ่อเหนือพ่อราชาเหนือราชา The Emperor คือเป็นราชาที่เหนือราชาอีกทีหนึ่งอะ เหมือนคุณแข็งแกร่งในจิตใจใน passion ละนะคะในชีวิตจริงของคุณคุณก็แบบต้องปกครองคนอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ถ้าคุณเป็นหญิงชายอายุมากน้อยไม่สำคัญอยู่ที่ชีวิตจริงของคุณพลังงานของคุณคุณอาจจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวในวัยอันน้อยๆนะคะหรืออาจจะแบบตอนนี้อายุที่เพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะแต่คุณยังต้องปกครองลูกหลานครอบครัวอยู่เนาะ หรืออาจจะแบบอายุมากน้อยอายุเท่าไหร่ไม่เอาเท่าไหร่คุณก็แบบประเมินเอาเองนะแต่คุณมีลักษณะที่จะต้องปกครองคุ้มครองดูแลคนหรืออาจจะเป็นเจ้านายคุณจึงต้องมีความสุขคุณจึงต้องหนักแน่นมีความรักมีความสมบูรณ์และสมดุลในตัวเอง เป็นอย่างมากเพราะคุณมีพลังงานของการปกครอง มีความเป็นผู้นำมีความที่แบบดูจะต้องดุต้องจริงจังต้องหนักแน่นอะอัศวินอะงานคืองานจะคุณอาจจะเคยแบบ แบบสุดโต่งไปข้างหนึ่ง แต่ตอนนี้มาสมดุลและต้องใช้ปกครองสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยนะหรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอะไรประมาณนี้ มาดูต่อนะคะThe Magician เข้าใจตัวเองมากขึ้นดีงามคุณเข้าใจตัวเองจริงๆว่าเฮ้ย ตอนนี้โมโห ฉันโมโห ทำไมฉันถึงโมโห ฉันโมโหเพราะฉันรู้สึกอะไร เพราะฉันคิดอะไร คุณแบบใช้อริยสัจสี่ใช้ self love มาจัดการได้ โดยการที่ไปรู้สาเหตุของทุกข์ แล้วก็หาวิธีมาดับทุกข์ แล้วก็ใช้วิธีนี้แก้ไขให้มันเป็นสุข แล้วก็ไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้ มันคุณ action อยู่แก้ไขในจิตใจไปด้วย แล้วก็ action ภายนอกไปได้ด้วย ค่อนข้างที่จะแบบมีความทะมัดทะแมงมากขึ้นในการใช้ชีวิตอะเหมือนแต่ก่อนอะเราใช้ชีวิตข้างนอกภายนอกโลกภายนอกก็ทะมัดทะแมงคล่องแคล่วเป็นผู้นำชี้นิ้วสั่งหรืออะไรก็ตาม แต่พอกลับมาบ้านมันอ่อนล้ามันเหนื่อยล้ามันเศร้าสร้อยมันไร้ที่พึ่งมันหาคำตอบไม่ได้มันอ่อนแอมันระบายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุณมาตื่นรู้คุณได้เรียนรู้ระบบภายในการตื่นรู้ของคุณเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณรู้จักความรักรู้จักความสุขรู้จักตัวเองคุณเล่นแร่แปรธาตุตัวเองได้คุณจัดสรรระบบพลังงานข้างในได้ทำให้คุณทะมัดทะแมงตั้งแต่ระบบข้างใน ข้างนอกคุณก็จะทะมัดทะแมงแบบอัศวินถือเหรียญตัวตนของคุณจะดูทะมัดทะแมงแบบมีความสุขขึ้นดุดันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสได้ด้วยเหมือนแบบ ซีเรียสเรื่องงานแต่คุณก็ตลกในงานได้ด้วยคุณเป็นเจ้านายที่แบบเอ้ย ดุนะน่ากลัวน่าต้องรับฟังคำสั่งแต่เขาก็ใจดีแหละมีพลังงานแบบเนี้ย นะคะไม่ใช่แต่ก่อนแบบดุไปเลยจนลูกน้องหนีกลัวไม่อยากร่วมงานด้วยหรืออะไรก็ตามหรือคุณจะเป็นลูกน้องหรือเป็นใครก็ตาม อย่างคุณเป็นอัศวินถือเหรียญและ3เหรียญพัฒนาตัวเองมาได้อย่างดี จากการตื่นรู้ของคุณนี่แหละ คุณเข้าสู่การตื่นรู้แล้วล่ะนะคะ พัฒนาตัวเองมาแบบเรื่อยๆอ่ะเหมือนอัศวินที่ถือเหรียญเห็นไหมและขี่ม้าตัวนี้นะคะเป็นม้าที่กำลังเดินอยู่วิ่งอยู่กระโดดอยู่นะคะเคลื่อนไหวอยู่นั่นแหละก็คือค่อยๆทำสง่าสง่าเหมือนม้าวิ่งอ่ะ นะคะ เป็นพลังงานที่ดีพลังงานของการพัฒนาชีวิตมาแล้ว6ดาบ เหมือนตอนนี้คุณหยุดดูผลงานของตัวเองที่เคยทำไว้ในอดีตที่มันไม่ดีอ่ะคุณก็แก้ไขมันแล้วก็ move on มาแล้วนะคะแล้วคุณก็ได้ทำผลงานขึ้นมาใหม่ละ เป็นผลงานจากการที่ตื่นรู้แก้ไขมาคุณก็กำลังทำไปด้วยพิจารณาไปด้วยนะคะแล้วก็ เหมือนหาแนวทางในการที่จะกระทำให้มันดีไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไหลไปตามโลกได้ดีขึ้นแต่ก่อนคือเราไหลไปตามโลกเพราะเราหลับ เราไม่ตื่นรู้เราหลับไหลเราก็ไหลไปตามโลกใครว่าอะไรก็ไปหมดใครเขาว่าอะไรดีก็ไปหมดเชื่อแต่คนอื่นเชื่อข้างนอกไม่เคยเชื่อในตัวเองไม่เคยเชื่อในแก่นธรรมะพระธรรมคัมภีร์ที่เป็นแก่นจริงๆนะคะไหลตามไปเชื่อบุคคลเกมโลกรักโลภโกรธหลงไปหมดนะคะแต่พอคุณตื่นรู้คุณแก้ไขสิ่งเหล่านั้นมาแล้วคุณก็ไหลไปตามโลกได้ดีขึ้นโดยการที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วก็ไม่ไปฟังสิ่งใดที่หลอกให้เราต้องเป็นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในโลก เป็นมิติที่4 เป็นอัตตาอีโก้ของเราเอง คุณก็จะ เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณได้มากขึ้น เพราะมี9เหรียญ คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น นะคะ จิตวิญญาณของคุณนำพาให้กายภาพและชีวิตของคุณสง่ามากขึ้น สุนทรีมากขึ้นนะคะ ไหลไปตามเกมโลกแบบเชิดๆได้มากขึ้น โดยที่แบบแล้วไงล่ะจ๊ะโลก เธอจะให้ฉันหลับไหลเหรอ ฉันไม่หลับหรอกนะ แต่ฉันจะไหลแบบตื่นรู้ ฉันก็จะไม่สวนกระแสไม่ต่อต้านใคร ฉันจะใช้ประโยชน์จากโลกใบนี้ ฉันจะใช้ประโยชน์จากการเป็นมนุษย์ของฉัน ฉันจะใช้ประโยชน์จากการที่มิติที่4ได้พัฒนาสิ่งต่างๆ อัจฉริยะมากมาย AI อะไรก็ตาม อัลกอริทึม แอปพลิเคชัน ฉันจะไหลตามโลก ไหลตามความทันสมัย ไหลตามทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกมันมี สิ่งใดที่เคยมาครอบเอาไว้ว่าต้องจนต้องยากแค้นต้องอูรันทดรันทดฉันไม่หลับไหลละ ฉันไม่หลงละ แต่ฉันก็ไม่ไปฟุ่มเฟือยไม่ไปต่อต้าน เพราะมันเหนื่อย ต่อต้านโลก ต่อต้านสิ่งที่โลกมี นะคะ ต่อต้านพลังลบมันก็เหนื่อย ฉันก็แค่กลับมาเสพสุขในตัวฉัน กลับมาเป็นก้าวเหรียญในตัวฉัน ฉันเป็นตัวของตัวเอง และฉันก็ไม่ได้ไปต่อต้านใคร แต่ฉันรู้ว่าฉันจะต้องยกระดับพลังงานของฉันไปมิติที่5อย่างไร ฉันรู้ว่าฉันจะต้องเดินทางตามเกมโลกในมิติที่3 มิติที่4นี้อย่างไรนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม3เหรียญของคุณ คุณพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ จากการตื่นรู้ครั้งนี้ คุณใช้ประโยชน์อดีตของคุณ คุณใช้ประโยชน์กรรมที่ไม่ดีที่คุณเคยทำไม่ดีไม่น่ารักมาทุกภพทุกชาติทุกยุคทุกสมัยในชาติภพเนี้ย คุณใช้ประโยชน์จากเรื่องราวของตัวเอง มาแก้ไขปัจจุบันตัวเอง คุณนี่สุดยอดจริงๆ ไม่ว่าคุณจะทำได้ดีเลิศมากน้อยแค่ไหนนะ แต่คุณทำมาได้ทรงๆประมาณเนี้ย นั่นไง ให้ตื่นรู้ คุณเป็นคนที่คิดกลับด้านจากโลกแล้วตอนนี้ คุณ hermit ก็เป็น ทำสมาธิก็เป็น เข้าใจตัวเองก็เป็น นะคะ คุยกับ higher self ก็ได้ คุณตื่นรู้ คุณคิดกลับด้าน คุณสวนทางกับมิติที่4 แต่คุณไม่ไปต่อต้านเขา คุณรู้จักใช้ประโยชน์จากเขา คุณรู้จักแนบเนียนไปกับมิติที่4 คุณรู้แล้วว่าเสียงใดคือเสียงมิติที่4 คุณรู้แล้วว่าเสียงใดคือเสียงอีโก้อัตตาของตัวเอง นะคะ คุณรู้แล้ว แต่อาจจะไม่ได้แบบทั้งหมด แต่คุณเข้าใจแล้ว พอ5เหรียญขึ้นมา คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงจากทางโลกที่เขาบอกต้องขัดสนการเงิน ต้องจน ต้องยากไร้ ต้องไร้คุณภาพ โลกมันไม่ดี มนุษย์มันไม่ดี คนนั้นคนนี้มันแย่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแบบโอ๊ยไม่เอาแล้ว ฉันไม่ไปคิดอย่างนั้นหรอก ทุกคนมันก็เท่าเทียมกันหมดนะคะคนจะจนจะรวยมันก็เป็นแค่สิ่งเปลือกภายนอก เป็นโลกมายาสมมุติขึ้นมาให้เราทุกข์ทั้งนั้น คุณกลับเข้ามาเป็น hermit กลับเข้ามาสนใจจิตวิญญาณตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ไม่ไปติดอยู่ใน matrix โฮโลแกรม หรือวัฏฏะสงสาร นะอริยสัจสี่คือต้นกำเนิดทางที่จะไปนิพพาน self love ก็เช่นกัน self love ก็เช่นกัน มันเป็นต้นกำเนิดให้คุณได้เรียนรู้ จุดต่างๆหลากหลายให้คุณได้เข้าสู่การยกระดับจิต ยกระดับพลังงานขึ้นสู่มิติที่ 5 และขึ้นสู่มิติต่างๆที่คุณได้จากมาตามความเชื่อของคุณ ดาวต่างๆมิติต่างๆจนกลับคืนสู่ซอสต้นกำเนิดของพลังงานเราคือพลังงาน นะคะไม่ว่าจะศาสนาใดความเชื่อใดเราคือมาจากที่เดียวกันพลังงานนะคะเรื่องของศาสนาลัทธิความเชื่อมันก็เป็นแค่องค์ประกอบในโลกอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปเถียงกันจะจิตจะสมาธิจะจิตคืออะไรอะไรคือจิตอะไรคือจะผิดไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นู่นไม่ใช่อะไรมันคือสมาธิอะไรมันคือดูดวงมันคืออะไรอะไรคุณไม่ต้องไปยึดติดหรอกค่ะมันก็คือเรื่องในโลกเรียนรู้ว่าตัวเองคือแอตมาคือพลังงานคือรูปคือนามเรียนรู้ว่าเราติดอยู่ในสังสารวัฏวัฏสงสารเรียนรู้ว่าเรามาติดอยู่ในมิติที่4มิติที่3วนเวียนว่ายตายเกิดมาเรียนรู้เรื่องนี้ดีกว่าเรียนรู้เรื่องภายในของตัวเราเองนะคะไม่ต้องไปยึดติดเรียนรู้เรื่องของคนอื่นภายนอกที่เขาพูดผิดพูดถูกพูดไม่ดีพูดแย่คนนั้นดีคนนั้นผิดคนนั้นถูก กลับมาเรียนรู้ที่ตัวเอง5เหรียญเห็นไหมคะพัฒนาที่ตนเองจากการที่เป็นคนตื่นรู้ awakening the hangman คือ awakening คนตื่นรู้คนคิดกลับด้านคนคิดกลับเข้ามาในตัวเองคิดกลับเข้ามาสนใจตนเองอริยสัจสี่ตนเอง self love ตนเองเป็น hermit ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเดี๋ยวคุณก็จะค้นพบความสุขในโลกใครพูดอะไรคุณก็ไม่ไปยึดติดผิดติดถูกทั้งนั้นขอขยาย5เหรียญ ขยาย5เหรียญออกมาเป็น10ดาบกลับมาจบอุปสรรคที่ตนเองก็คือความคิดตนเองก็คืออุปสรรคอุปสรรคในชีวิตของคุณมาจากความคิดของเราทั้งนั้นที่เราได้สะสมเป็นพลังงานทุกข์ใจพลังงานแสดงออกหรือออกไปเป็นวจีกรรมก็คือกรรมทางการพูดพูดดีพูดไม่ดี กรรมทางการกระทำกายกรรมคือกรรมทางการกระทำนะคะก็คือการกระทำดีกระทำไม่ดีทุกอย่างเป็นกรรมหมดกรรมคือการกระทำแบ่งเป็น2อย่างคือดีกับไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีกรรมทุกคนมีกรรม นะมาจากการกระทำของเราซึ่งก็แยกเป็น2อย่างอย่างที่บอกดีกับไม่ดีก็อยู่ที่คุณจะโฟกัสว่าคุณอยากจะมีกรรมที่ดี เอาไว้ใช้ในชาติภพบั้นปลายนี้หรือว่าจะเป็นชาติภพหน้าถ้าคุณยังต้องวนเวียนว่ายตายเกิด สายพุทธอยากนิพพานไม่อยากมาเกิดก็เข้าอริยสัจสี่ปฏิบัติไป นะคะเนี่ยตื่นรู้ในอริยสัจสี่ในสัจธรรมความเป็นจริงของโลกใบนี้นะคะ แล้วเข้าปฏิบัติธรรมฝึกฝนทำสมาธิเข้าฌานถือศีลอะไรก็ตามเป็น hermit เป็นฤาษีเป็นนักบวช แต่ถ้าในทางตื่นรู้จักรวาลสายพลังงานก็คือเข้า self love รักตนเองค้นหาตนเอง พัฒนาตนเองนะคะ ขุดปมแก้ไขแก้ไขขัดเกลาที่ตัวเอง ปฏิบัติไป ทุกศาสตร์ในโลกที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใด ความเชื่อใด พระธรรมคัมภีร์ใด นะคะ สิ่งใดที่จักรวาลบอกไว้ในโลกหมดแล้ว เอามานำปรับใช้เป็นฤาษีจำศีลทบทวนตัวเองอยู่กับตัวเองทำสมาธิ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เลือกแต่แก่นที่ดีๆมาใช้ อย่าไปหลงติดพิธีกรรมตามคนบุคคลใด ศาสนาพุทธก็เจาะลึกไปที่คำพูดของพระพุทธเจ้า ศาสนา สอนที่แก่นใดก็เอาแต่แก่นมาใช้ มาแก้ไขในปัญหาชีวิตตัวเองนั่นก็คือ10ดาบนะคะทุกคนทุกท่าน ไม่ต้องยึดติดสถานการณ์ใดนะคะ เพราะว่านี้เป็นพลังงานโดยรวมเรื่องราวโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านอาจจะไม่ตรง 100% หรืออาจจะไม่ตรงเลย The Moon Sense สัญชาตญาณ การกลับมาพิจารณาตนเอง สมดุลสมบูรณ์ในตัวเอง กลับมาเข้าใจทุกข์เข้าใจสุขในตัวเอง กลับมาลองเรียนรู้ในทุกๆด้านของตัวเองนะคะ The Moon ความเหงาหงอยเศร้าสร้อยใดๆ คลีนเคลียร์ออกไป นะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเอง ฟังเสียงลึกๆภายในของตัวเอง สี่เหรียญ การมั่นคงวางรากฐานการงานการเงินทางโลก มาจากการที่คุณพัฒนาความคิดในด้านการเงินของคุณ คุณคิดลบอย่างไรกับเงิน เงินก็จะติดขัดขัดสน คุณคิดโหยหาวิ่งหาเงินต้องการมันมากเกินไปแบบในทางคาดหวังหลง เงินก็จะไม่ค่อยมาหาคุณก็จะขัดสน คุณจะมีวิธีการดึงดูดเงินอย่างไร สร้างความมั่นคงอย่างไร ก็กลับมาคิดพิจารณาวางรากฐานให้มั่นคงในจิตใจ รากฐานในตัวเองให้มั่นคง แล้วค่อยไปก่อร่างสร้างตัวใหม่ ค่อยไปคิดดึงดูดการงานการเงินคิดดีๆกับเงิน คิดดึงดูดเงิน วางเงินให้เป็นพลังงานดีๆ พลังงานที่เราไม่คาดหวังรอคอยหรือว่าโลภโกรธหลงอะ พัฒนาที่ตัวเองก่อน แก้ไขความคิดก่อน แก้ไขตัวตนภายในที่เรารู้สึกกับเงิน รู้สึกกับงาน รู้สึกกับผู้คน High Priestess นักบวชชั้นสูง กลับมาคิดในตัวเองว่าตรงไหนที่เราคิดบกพร่องไป คิดผิดไป คิดแบบเพ้อฝันเกินไป คิดไม่สมดุล มันเป็นพลังงานของความสมดุลชนิดหนึ่งนะคะ High Priestess การตรงกลางกับตัวเอง การหาจุดยืนจุดกลางให้กับตัวเอง ไม่แปรปรวน ไม่ซับซ้อน ไม่คิดขัดสน ไม่คิดวุ่นวาย นะคะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวคุณจะหลุดพ้นจากความขัดสนได้ ความแปรปรวนได้ แต่คุณต้องมาหาตัวเองให้เจอ ใช้สัญชาตญาณนำทาง นะคะ และหนักแน่นในตัวเอง ให้ตัวเองมั่นคงก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆในชีวิต นะคะใช้เซนส์สัญชาตญาณนำทางความสมดุล ทางพุทธก็คือทางสายกลาง ทางศาสนาคริสต์ก็คือความรักความเมตตา ความมั่นคงต่อความรัก ความซื่อสัตย์สุจริตในความรักในการเป็นความรักนี่คือศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธคือการรู้จักตนเอง การเมตตาในตนเองการรู้ทุกข์รู้สุขในตัวเองคือทางสายกลาง ทางจักรวาลก็คือการสมดุลวางใจในจักรวาลในพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์วางใจมั่นใจในเห็นค่าในตัวเองเห็นไหมทุกศาสตร์คุณหยิบแก่นมาใช้ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือการเชื่อเรื่องของการ เมตตาปราณีเมตตากรุณาเชื่อในเรื่องของการกตัญญูกตเวทีในครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเชื่อในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณ การปฏิบัติการจำศีลอะไรทำนองนี้ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูพุทธคริสต์ หรือจะเป็นศาสนาใดก็ตาม สอนในแก่นดีๆสิ่งดีๆจากจักรวาลที่ได้ส่งแต่ละคนลงมาเกิดลงมาเป็นยุคนั้นยุคนี้ เรียนรู้เรื่องราวทางโลกแล้วคุณจะเข้าใจโลกแล้วคุณจะเข้าใจมนุษย์แล้วคุณจะเข้าใจจักรวาล นะคุณต้องเรียนรู้ทางโลกนะคุณจะหลุดจากโลกไปจักรวาลเลยไม่ได้เพราะเรามาจากพลังงานจักรวาลเข้ามาในโลกเข้ามาทำภารกิจเข้ามาทำภารกิจการเป็นชีวิตแต่เราดันไปยึดติดการมีชีวิตจนเราติดในวัฏฏะสงสารในสังสารวัฏในแมทริกโฮโลแกรมในการวนเวียนว่ายตายเกิดมาช้านานแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ตื่นรู้แล้วได้เรียนรู้เรื่องของการตื่นรู้แล้วคือการรู้ในตัวเองรู้สัจธรรมความจริงที่เราเกิดมาเป็นใครเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาทำอะไรในโลกมาเรียนรู้เรื่องโลกเรียนรู้ในสิ่งที่โลกมี เรียนรู้ไปสิเพื่อที่จะพัฒนาพัฒนาพัฒนาไปสู่การตื่นรู้ในการหลุดพ้นในการไม่มาเกิด ในการหลุดสังสารวัฏ นะคะ เพราะฉะนั้นความเชื่อศาสนาอะไรต่างๆเลือกใช้ที่ประโยชน์ที่แก่นจากที่จักรวาลนำส่งเข้ามาไว้ในโลกให้แล้ว จักรวาลก็ไม่ใช่ผู้คนบุคคลใดเป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ที่จับต้องไม่ได้นับไม่ถ้วนไม่มีสิ้นสุด เราไม่ต้องไปรู้ว่าเรามาจากไหนจากไหนแต่ตอนนี้เรามารู้ว่าเราเป็นใครก่อนเรามาทำอะไรให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยเรียนรู้แกะรอยไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจากมาเรารู้อยู่แล้วแต่เราแค่มาเกิดเราถูกลบความจำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำชาติซ้ำภพเกิดเป็นเด็กคลอดมาเป็นทารกถูกลบไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง เป็น10 ครั้ง100 ครั้ง บางคนเป็นพันพันชาติกว่าจะตื่นรู้ บางคนไม่กี่ชาติบางคนมาเพื่อเล่นสนุกแบบนี้แหละไม่ได้อยากจะอะไรมากมายแล้วแต่โซแพลนของคุณแล้วแต่แผนทางจิตวิญญาณของคุณแล้วแต่สิ่งที่นำพาให้คุณมาเกิดคุณก็ศึกษาเอา นะคะ เรื่องราวของ random นี้ประมาณนี้นะคะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดนะคะ เป็นการอ่านในแบบจักรวาลการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มันจะดูนอกโลกหลุดโลกไซไฟก็เป็นเรื่องเมาท์มอยกันไป แต่ถ้าใครเข้าใจ เข้าใจเลย ผู้อ่านเชื่อว่าถ้าใครที่มาสายจักรวาลการตื่นรู้พลังงานจิตวิญญาณ คุณจะเข้าใจที่ผู้อ่านพูด ใครที่ยังไม่เข้าใจไม่ผิดไม่ผิดเลย คุณเก็บไว้ในจิต เก็บไว้รู้ไปก่อน เดี๋ยวคุณจะได้รู้เอง เพราะว่ามันไม่มีความบังเอิญที่เราได้มาเจอกันในคลิป นะคะ ได้รู้จักกัน ได้ติดต่อกัน ได้ฟังเสียงกัน ได้กดติดตามกัน มันไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างจะต้องได้เรียนรู้ไปด้วยกันเสมอเสมอเสมอ นะคะ ไม่มีเลเวล ไม่มีวัดแบ่งชั้นอะไรทั้งนั้น แต่มันก็จะมีเลเวลนิดหน่อยตื่นช้า ตื่นหลัง ใครตื่นก่อนตื่นนำมันก็มีนิดนึงในตามระดับเวลา แต่เวลาไม่มีอยู่จริง มันมีแค่ในโลกเราเนี่ยแหละเวลา มันไม่มีเวลาอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยึดติดอะไรในเรื่องของเวลา แต่ในโลกนี้เขามีเวลามาก็คือกี่ร้อยปีอายุเท่าไหร่ วันหนึ่งเท่าไหร่จะต้องใช้ชีวิตยังไง มันก็มีกรอบนี่แหละ มันก็เลยเกิดความทุกข์นะคะ เราก็เรียนรู้เรื่องของความทุกข์เพื่อที่จะอยู่ตรงกลางระหว่างทุกข์กับสุขให้ได้ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านสำหรับใครที่กำลังอยู่ในเส้นทางเพิ่งเริ่มตื่นรู้ อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ อย่าเพิ่งท้อถอยกับชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ใครที่ตื่นรู้มาแล้วก็อย่าเพิ่งท้อถอยกับการตื่นรู้ที่มันเหมือนยาก เหมือนมันจะดีไหม มันจะใช่ไหม มันถูกหรือเปล่า ใครที่ตื่นรู้ไปแล้วมั่นใจแล้วเข้าเส้นทางแล้วก็อย่าไปท้อ อย่าไปท้อกับระยะเวลา อย่าไปท้อกับสิ่งที่มันยังไม่เข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการตื่นรู้ ไปเรื่อยๆ เหมือนเราเข้าป.1 เราก็ท้อที่จะขึ้นป.2 แต่พอขึ้นป.2 แล้วก็ชิลแล้ว ก็ไปท้อในขึ้นป.3 ก็คล้ายๆกันนะคะ ทุกคนจะมีเลเวลในการท้อในการมีกำลังใจในการตื่นรู้ในการเดินหน้าในการติดขัดมันมีเหมือนกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไปเรื่อยๆ เราจะตื่นไปด้วยกันอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ว่ามันจะตื่นเท่ากันเรื่องเดียวกันหรือไม่ แต่ว่าทุกคนเข้าใจกันได้เป็นเรื่องมวลรวมเดียวกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ